ฟังเสียงอึ่งฮ้องจ้ะ เสียงอึ่งฮ้อง เบิ่งจ้ะ ฟ้าวเอาถุงมาให้เพิ่นจ้ะ หักขาไปล่ะ
บ่ เยี่ยมนะ แต่มือกล้องครับเพิ่น
จ้า สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
มาไดค่ะ
ฟังเสียงเครื่องห้องพี่น้อง
มาไต่อึ่งจ้ะ
เออมันไต่เอื้องพ่อพี่น้อง แตกเซี่ยวๆอยู่
ทั้งเสียงอึ่งเสียงรถจ้ะ
คนกับหลายคนปวดกับเศร้าห้องพี่น้อง
อ่า มารอเบิ่งเนาะ
กำลังแตกตรวจๆอยู่ ว่า ปวดนะครับ ปวดอะ
ทั้งอึ่งเผาอึ่งยางจ้ะ
โอกอากโอกอากอยู่ ทึ่งลืงทึ่งทำมาปีอึงพี่น้องฟังเสียง โอกอากโอกอากมันกะหกกับพี่น้องแต่ที่ได้บ่บ่อยพวก
จั่งว่าเบิ่งจ้ะ
ไปรุ่นกับพี่น้องโอ้ปลาปือครับ
นี่จ้ะ เพิ่นก็ได้แหน่แล้วจ้ะ
ได้นี่แหละครับได้ขึ้นมา
บ่ได้ลงไปนำเพิ่นเนาะจ้ะ น้ำมันเลิก
น้ำเลิกแล้วมันก็ฟังหกพี่น้อง
บัดนี้สิย้ายหม้องอยู่
พูดอะฟังเสียง
เสียงมันฮ้องอยู่ เสียงฮ้องยากอยู่เสียงหยังในห้อง
ทีนี้สิย้ายหมอง โอ้สมปี
<laughs>
ทึ่งลึงเข้าทึ่งลืงทึ่งเขียดบักแดง กระแรดนี่ผม
มันก็ได้แหน่อยู่จ้ะ
แต่สิพาไปต่ออยู่พุ่นละครับแต่หาหมองไม่ หมองหามันน้ำเลิกแล้วมันหกครับพี่น้อง
ย่างต่อก่อน
ได้พอสมควรอยู่เด้ อย่างพอสมควรอยู่ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ คักอยู่พี่น้องพูดอะ
<laughs> ไป
ไปเฮาย้ายหมองพี่น้องเฮา
ย้ายไปเรื่อยจ้ะ
ย้ายไปเรื่อยๆ
ฟังเสียงอึ่งฮ้องจ้ะ เสียงอึ่งฮ้อง จักอึ่งใดเป็นอึ่งใดจ้ะ นี่เพิ่นเอา อั่น ถุงล่อไว้จ้ะนี่ ให้อึ่งมันลอยมาหาจ้ะ เสียงมันฮ้อง เพิ่นเพิ่น เพิ่นไปอยู่ฝั่งทางเพิ่น เพิ่นไล่อึ่งมาจ้ะ เพิ่นเสียง บ่รู้ว่าสิเห็นบ่จ้ะอึ่ง เสียงฮ้องแตกบึ้มบึ้มอยู่จ้ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เพิ่นล่ออึ่งไว้จ้ะ เพิ่นไปตันมาทางเสียงมันฮ้องอยู่ กำลังลอยมาหา กำลังลอยเข้ามาจ้ะ เพิ่นลอยมาหา อั่น อันนี้ กำลังลอยมาจ้ะ เพิ่นลอยมาหา อั่น ไฟ คน แสงไฟเพิ่นไปเลาะเพิ่นไปส่องทางพู้น ฝนตกน้ำมันไหลมาบวบวบจ้ะ ให้เขาเบิ่ง เบิ่งจ้ะ เพิ่นได้กบจ้ะ
ได้กบ
ได้กบ เบิ่งเบิ่ง ลืมถือไฟมานำ ฟ้าวเอาถุงมาให้เพิ่นจ้ะ หักขาไปล่ะ
ได้กบพี่น้องบ่บ่หัก
เอ้า
บ่เป็นหยัง ได้
ปลอดภัยอยู่นั่นติ
บอกพี่น้องมีมือกล้อง
ได้กบได้กบ ฮ้องหลายอยู่เนาะ
หลายอยู่พวกพี่น้อง
ให้เพิ่นฟ้าวนำอึ่งจ้ะ
ตอนนั้น
<laughs> บ่เอาถุงไปนำติ อ่ะเอาถุงเอาถุงไปนำจ้ะ
ใส่หัวถุงกางเกงเลยพี่น้องเลย เนี่ย
เพิ่นเอาถุงไปนำยังค่อยบ่ได้นั่นจ้ะ เดี๋ยวสิไปรับทางพู้นบัดนี้ จ้ะ ไปได้หลายบ่
โอ้ได้หลายตัวอยู่ครับประมาณสองโลได้อยู่ อึ่งเผา
ยกขึ้นอีกแหน่
อึ่งยะอึ่งอย่างบ่ได้พี่น้องมันแต่อึ่งเผา
บ่เห็น อึ่งเผากับอั่นอึ่งบักแดงเอาแหมกอ
อึ่งแดง
กอ
เออ พอได้ขัวพี่น้องพอได้ต้ม ได้ต้มอยู่
โตไข่พอสามโตบ่ล่ะ
ประมาณนั้นล่ะได้อยู่ดอก
<laughs> บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแล้วจ้ะเพราะว่ามันไปยากจ้ะเพิ่นไปผู้เดียว
ปลากับหกน้ำกันเลิกพี่น้อง
จ้ะ
นี่ครับ
ฝนตกหัวแต่มีน้ำจ้ะ
เดี๋ยวจังขับไปเบิ้งอยู่บ้านอีกที่หนึ่งครับว่าเทใส่ซ้ำกระมังพี่น้อง เปลี่ยนสูตรเรียบร้อยเปียกมัดพี่น้อง
สิเฮ็ดหยังกินก็จั่งค่อยเบิ่งเนาะ
ไป ครับผมครับผม จังค่อยติดตามกัน
จ้าจ้า
เดี๋ยวเข้าบ้านเข้าซ่องกันพี่น้อง
จ้า จ้า
ไปนี่
จ้ะเราไต่มาเมื่อคืนจ้ะ
เชฟมาแล้วครับผู้ไก่มาแล้ว
มื้อนี้ มื้อนี้โทรเอิ้นครูไก่มาต้ม
ครับได้เวลาเด้
มีอย่างกินน้ำกันครับที่มาเฮา
ได้เวลาครับสวัสดีครับสวัสดีครับมื้อนี้มาเตรียมตัวเฮ็ดแนวกินครับวันนี้ เตรียมเลย
ใส่มือขึ้นนี่ครับ
ลักไปไหม
ตัวโทรหาครูไก่บ่รับเนาะ
กลับจากโรงเรียนผมนอนหลับเลยเด้
เจ๊โทรหากู้
แม่น
โทรจักว่าจักสาย
ไก่บ่รับเนาะว่าฝน
แม่
เนาะเออ
ตกบ่เนาะ พอดีแล้วครับ
ลักเอาบ่เลยว่ะ
ครับ <laughs> มื้อนี้ครับมาเฮ็ดแนวกินให้กินกันได้ดอก
พอดี
เดี๋ยวครับเครื่องเฮากับ
จ้ะ
ครับ
มีซ้ำนี่ละ
เดี๋ยว
เครื่องนี่แหละใบมะกรูดครับ
นี่ใบมะขามอ่อนมี
พริกต้นหอม
นี่แหละ
นะครับมีใบกะเพราน้ำหอมๆลูกโดดลูกโดด
ลูกโดดลูกโดดบ่
ใส่เบิดเลยบ่จ้ะ
ใส่ลูกโดด อืมเดี๋ยวพอนุนสิลองขอชีวิต <laughs> เลยไม่ได้เดี๋ยวพอนุนลองขอชีวิตอันนี้ใส่เป็นลูกโดดเอาดีกว่า
จ้ะ
ครับ นี่แหละเอาไปลูกโดดเอา
จ้ะให้เพิ่นต้มก่อนจ้ะเนาะจั่งค่อยมากิวมากินนำกัน
ครับผมครับอ่าเดี๋ยวจะเบิ่งกัน
ครับผม
จ้า
อีกทีหนึ่งครับผม
ครับผม
จ้ะ
พักตัว
ต้มสุกแล้วจ้ะบัดนี้
น้ำไหล
ได้แล้วได้
เออเชฟ
ได้ที่แล้วครับ
เสียบมาโดยตรงครับ
ถอยไกลๆกันเสียวว่ะ โอ้ย
เอาลงไปบาด
อ่าไข่
จั่งใดเราสิกินเหลือ
จัง จังแห้ง
มึงจ้ะเห็น เต็มเลยจ้ะเต็มผ้าถาดนี่ไงไข่เปิดอันนี้มันพร้อมสิปอกแล้วเนาะไข่แหม
สุดยอดครับไข่สุกแล้ว แมนครับแมน
นั่นแหละอันเสียบ
กันต้มบ่ท่านนี้ออกได้นี่
มากินมา อยู่มากินนำกันจ้ะบัดนี้
ตุ่มประทันออกเสีย ไปผู้ไก่น้ำ
ปีละเทียเด้อพี่น้อง
กองเขากองเขา
สดสด
มาเด้อจ้ะมาเด้อ
เดี๋ยวแจกอาวุธก่อน
มีผู้ไก่ มา เก็ดส้มอึ่งโดยตรง
ผู้ไกลว่าเสียใจบ่ไตเมื่อคืน
แต่เบิดแห้งข้างไรเว้ย อ่อนแอเลยเมื่อคืนเนี่ยเป็นคนที่อ่อนแอเลย เฮ็ดงานหนักโพด ออกจากโรงเรียนเนาะ
ไปผู้สอนนำนั่นแหละ
เขา เขานอนได้ไหมไหม
ไว้หนึ่งห้อนๆแล้วเนาะ หนึ่งไม่ไม่เนาะ
อ่ะ แก้วแก้วไปทั้งพี่สอนน้ำ
ไม่ เนี่ยกูเนี่ย
จำเลยเต็มเต็ม
ตัวไข่หารหารกันครบบ่เนี่ย
สุดยอดครับสุดยอด
หารหารกันเลย
หารกันตัวตัวไข่เนาะ
เอาตัวใครให้คนแตกก่อนครับเอาครับ
อืมครับผม
เอาให้รางวัลครับให้รางวัล
โอ้นี่เสียให้มือกล้องจ้ะ
ให้มือกองเบียร์
เนี่ย มือกล้องเพิ่นจองแล้วเอ้า
เอาดิมันจอมันจำหน้าได้เดียว
เอาไว้หันละ
รับหน้าแล้ว
มันคืออีหยามให้อีหยามเสียวเลยเด้
นี่นี่ว่าด่ะ
หนูจะกินตัวนี้ดิ
ไปเยี่ยมนะ
หนูจะกินตัวนี้ดิ
อืมเอา ไปแต่มือกล้องเดี๋ยวเพิ่นสิ
สุดยอดอีดีครับรสชาติ
เดี๋ยวซิม
แม่นครับชิมสลับสดแนวกัน
สุดยอดสุดยอดครับ
โอ้ยคือบอกว่าสวนน้ำก่อน
โอ้สุด
คือบอกกันจิบตัวกัน
เออมันฮ้อน
หอนอีดี
อ๋อ
โอ้นัวนัว
ว่าไป
นัวนัว
นี
เอาคือพี่ตนตนรักว่าเด้คันอย่าเป่ายามกินพี่ตนว่า
่ ครับ เนี่ยพอ
เออ
กินเบิดโตโลดนี่
เขาผมมันเป็นนั่นเด้อตอน
ว่า
มันเป็นธัญพืชเด้อในบางอย่าง
เป็นไงครูสอน ปากบ่ออก
บอกจะเข้าถามช่วงนี้
โอ้แซ่บครับแซ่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 บ
เอาเป็นตัวเลยแต่ว่ามันทางเด็กเป่าคือกันนั่นแหละ
อืม เป่าเนี้ยแต่จะกินของแซ่บแน่อนาคตอ่ะ
<laughs> ผมจะเป็นตัวเลยเดี๋ยวรอมันเย็นก่อน
เดี๋ยว
ม้วนขอเป็นตัวเลยพวกไง
มันที่ได้กินบีขมอำลำแบบ
แมนในหันเลย
สุดยอดเลย บีอึ่งไหม
ทีเด็ดทีเด็ด
เผลอๆในท้องไม่มีเมาความ
แมนโปรตีนอีก
โปรตีนเอง
เป่ากัน
พอกัน
เพราะว่าขันตัวนี้อะไรมันแตกน้ำหอนมันแตกใส่ปากแล้วครับปัญหาใหญ่เลยเด่น
นั่นละนั่นละปัญหานั่นละ ใส่เป็นตัวรถได้เลย อึ้งช็อตบ่ เนี่ย
อย่าใส่หลาย
เนี่ย
หยอดแล้ว ปากโอ้ว่ะ เนี่ยใส่กันน้ำตาไหลเด้อ
ฮะ อืม
เนี่ยพี่ไข่
อืม ฮัก
ข้างแง่ข้างแง่ ขอขอเจียวหน่อยนะ
ไปหรอกครับ บ่แพงตัวเจียว
ไม่ได้เข้าว่าพริกเฮียนี่บ่เผ็ดว่ะ
อืม บ่เผ็ดงั้นผมบ่เผ็ด บ่เผ็ด บ่ต้องยินข่าวแล้วบ่เผ็ดงั้นผม
มันบอก
หาคนซอยกินบักพริกเพิ่นได้อยู่นี่
อืม บ่เปลียงพริกมั้
บ่บ่ โอ้ย แค่ทองออกไปแล้วเขาอ่ามันบ่เขาตักแก้วใส่บัดนี้ นั่น อึ่งราดพริก
อืม
เมนูใหม่
ข้ามละตัวข้ามละตัว
นั่นคำละตัว อึ่งราดพริกเนาะเดี๋ยวเขาแบะท้องออกเอาแก้วลงไป
จางแห้ง
เป่าจากหน่อยมัน
อย่าเป่าอย่าเป่ากินเลย
โอ้ เป่าสตี้แตกข้าปาก
กักปันกินแกงเห็ดหรอวะ
โอ้
อืม นั่น
มีอึ้งนี่
นั่นตักตักแก้วใส่ในท้องจวน
เขียวๆเลยนี่ อืม
เดี๋ยวพูดอะไร
อือหือ
เบ็ดเมี่ยงเท่านั้น
ครับ
โอ้ย
อืมไป
เราผู้สวนเรารถมักไข่ไข่
ไปครับ
โอ้เลยสมุนไพรใบกะเพรา
มันนี่ก้าวขาได้ออกจากบ้านซ้อนน้ำมือนี่
โอ้จังวะครับ
เมื่อวานก้าวขาเก้าเลย <laughs> มันหมานเด้
มาเด้อ ก้าวขาได้ออกจากบ้าน
อืม
นี่ครับ
อ๋อ
อันนี้อึ้งบักแดงหมูบัก
เงี้ยวะ
ไม่หูแต่ไหน
เอาดิ
ตัวน้อยๆเนี่ย
ความที่สูงป่ะ
ความที่สูงเด้
อืม
คืนโซน่าหลายเด้ในน้ำ แต่ว่าหังเต้นไว้แต่ว่าหังกินแซ่บเด้
อ๋อ ยัง ไม่ใช่
โอ้สุดยอดครับ
เบิดกับยัง
ช่วงอ่ะ
เมื่อกี้ไปกินจวมเจนนะผู้ไก่หอบก็ตบมาขึ้น
ช่วงว่า
แม่นครับ
นี่แต่ปนครับ ปนแล้วก็ขัว
คนนี่คืออาการมามีหน่อยได้นี่
มีหน่อย วันนี้ได้หลายคือต้มนะครับ
ขันต้มนี่คืออาการหลาย
เนี่ย
สะออนเสียงมันฮ้องเนาะฮ้องหลายหลาย แต่ที่มันหกจ้ะถ้าแม่นเอาได้นี่โอ้ย
ฟังเสียงครับ มันหก
ปลาหกคัก
แต่บ่หกเนี่ยเว้ย โอ้ไข่บักอึ้งบักแดงกับไข่เด้อครับ นี่ครับ ตักนี่เข้าไปปั๊บส่วนเลยครับ
ทำเราโตเลยครับ
ครับเลยครับเดี๋ยวครับ
อากาศมากแล้วฝ่ามือมากแล้วเดี๋ยวเซ็ตมือแรง
เละ
หามองไว้เด้อห้อง จะเป็นยางน้ำเสียงคือพนุนวานี่หรอปะ
อ่า เข้าไปแนมไปก่อน
เห็นไหมครับแง้มแง้มไว้ก่อนนะบ่
แนมไปก่อน แนมไปว่าสายที่ห้องสายที่ห้องให้คนกวนก่อน
เอาเตี๋ย
เงียบคนเมื่อใดเขาลอยออกไปแล้วมันเสือเขาคู่ เขาไปต่อเอา
อืม ไปสิไปกระซำ
ไปสิไปจังใดก็ตามเขาไม่ต้องสนใจ
ต้องเบิ่นครับต้องเบิ่น
โอ้ครูสอนมาต้องเบิ้ลนะ
สุดยอดครับ
เชฟเนาะ
สุดยอดสุดยอดเซฟไก่
เชฟไก่
เชฟไก่เนาะเชฟประจำช่องเด้อนี่
เซฟไก่
เชฟประจำช่องเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะไป
อืม
หลอกลอยอีหลี
หลอกร้อยหลอกร้อย
มาเด้อจ้ะมากินน้ำกันเด้อจ้ะสุผู้สุคนจ้ะ
โอ้ลืมเอิญพี่กันน้องตัวหลังมา เอฟซีสุคนครับ บ่ว่าอยู่ประเทศใดอยู่เกาหลีอยู่ว่างแล้ว
เขาได้ยังได้กินที่หลังเพิ่นอยู่เนาะ
อืม
แม่นได้กินที่หลังเพิ่นมาห้าลังห้าลังช่องเพิ่นก็ได้กินหลายแล้ว
ทางอื่นเขาเจ้าได้กินจนนั่น บ้านเพิ่นฝนแห้งก่อนเฮาเนาะ
เน้นบ่แห้งไหม
อืม ครับ
เป็นตัวครับ
คัก
ไอ้ ตอนล่ามได้เดินตามหาฝันเลยมื้อนี้
โอ้สุดยอดครับปกติกินเองมาโดนแล้วครับโอ้ต้องขอบคุณหลายๆครับผม
อ่า เริ่มฮ้อนเริ่มเผ็ดแล้ว
เริ่มได้ป่ะเนี่ย เริ่มได้ป่ะเนี่ย
เริ่มมาได้ป่ะเนี่ย
เริ่มสิคัดผ้าเขาแล้วเด้ อันนี้ซูซี่ซูซี่อ่ะ
เออเริ่มแล้ว
ก็ว่าพริกว่าเผ็ด
บักพริกมีหน้าที่เดียวคือว่าอยู่
เราพริกไม่หนาทีเดียว
อืม
ย่องได้มันก็บอกความฮะ
แม่นบ่
ว่าบ่เผ็ดบ่เผ็ดมันก็บ่ว่า
อืม
เผ็ดคือก็ อันนี้บ่ใส่แก้วดอกเอาเป็นตัวคือก็ มาเด้อต้นเลยต้นต้นรักครับมา
อืม
เอฟซีสุคนครับ
เอานี่ดิเอาดีไหม
ของแท้
เอิ้นสุคนพี่น้องต้มเอื้องโอ้
ฝากแน่
ด่วนๆยังได้กินได้ครับปีนึงไม่ทีเดียวแล้วเนี่ย
จ้ะ ต้นพี่น้อง เหลือตั้งแต่
คู่ไก่คือบ่บอกพริกแหน่กันว่าลูกโดดนั่น
โอ้จุกข้างเนาะ
เหลือแต่น้ำกับผักจ้ะ
บักขามใบบักขามอ่อน
ใบมะขามบักพริก
เออครับมันมันนัวคักนัวแซ่บอีหลีมื้อนี้
แซ่บอีหลีจ้ะ
ขนาดแก้วถ้วยนึงเบิดไหมพี่น้อง
อืมวินไข่เลยครับวินไข่เลย
คุ้มค่าอยู่
เวียนไข่เวียนไข่
ไข่มันแก่แห้งเลย
อืมพร้อมพร้อม
แซ่บ
เบิดเท่านั้นแล้ว
กินครับ
เดี๋ยวมีโอกาสจะไปไต่อยู่คันคู่ไก่มันห้องเดี๋ยวสิเอิ้นมา
แม่นแม่นแม่น ปลามันมืดแล้ว
กินเลยห้องเฮ้ยต้มเดือกบุ
เนาะต้มดึกก็เป็นแซ่บเลยเนาะ
แม่นต้มเดือกก็เติมอยู่กลางนั่นเลยล่ะไต่ขึ้นมาต้มอยู่หันรัวๆ
กลางปลาแล้ว
ก็สิว่าฟ้าวน้ำอึ่งนั่นล่ะย้านคนไปเอาเบิดก่อน
เลย
เนี่ย
ต้น
บ่ให้เฝ้าแล้วเนาะ
เออ
เขาตีแค่ไว้ตัวเนาะ
อืม
จองแล้วหน้าหล่นเลยเขาก็ดังไฟถาเลยคือเขาตั้งแคบยิงหนูนี่แหละ
เออ เนี่ย คืออยู่
โอ้ขักแสบพี่น้องโอ้
อยากให้มากินน้ำกันเด้เนาะ
โอ้อยากให้มากินเลย เอฟซีสุคนครับมันแสบไปเลยแบบบรรยายบ่ได้เนาะ
อืม
ปฏิวัติตาแสบเจ้าของแสบของอยากให้มาซิมน้ำไหม
อืม แม่นอยู่
มีโอกาสก็มาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
กะบัดนี้เขาก็ติดเกินได้ล่ะ
เอา
ลาพี่ลาน้องตัวเนาะ
ครับ
ครูไก่เราก็ไปทำหน้าที่แล้วไปตีเด็กหน่อย
ทำหน้าที่เด้พักเที่ยงพักเที่ยง <laughs> บ่
<laughs>
ตีตีบ่ได้ดอกเล็กน้อยซุมื้อนี้
ตีบ่ได้
บายบ่ได้ซูนบ่ได้เนาะ
ช่วยบ่ได้เลย
เออ
ปานใครได้เห็นแล้วเนาะจ้ะ
มีแต่ดูแลอย่างเดียว
มีแต่ดูแลอย่างเดียว
เขาตีกันกับพากันไปหาหมอ
ซ้ำ เออเออ
เออ
ก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่น้องสู้ๆทุกคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ครับ แชร์ติดตามตอนนี้
ก็ขอบคุญขอบคุณเพิ่นล่ะเพราะว่า
ยอดติดตามเขาก็หลายขึ้นหลายขึ้นเนาะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆเลยครับ
ผู้ใดบ่ข้ามโฆษณาก็ขอบคุณบักอย่างไงล่ะครับ ไก่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนความเจ็บใหญ่ได้ความไข่ใหญ่มีพี่น้อง
ครับ
คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดไกลใดสิ่งนั้น สำหรับผู้เดินทางเนาะขับรถขับเรือก็ตลอดปลอดภัยสุขุสุขคนครับ โชคดีทั้งไปทั้งกลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับทั้งไปสำหรับมื้อนี้ทีมงานอีสาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องครับสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีจ้
ับ
ครับสวัสดีครับ
า